ครับคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการดูรถหัวลากแมนนะครับรถทั้งสองรุ่นนี้นะจะมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละจุดเลยสำหรับรถหัวลากคันสีน้ำเงินนะครับจะเป็นในรุ่นของตัว MAN TGA นะครับ สีม่วงจะเป็น MAN TGX ซึ่งเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านะเราจะเริ่มจากด้านหน้ารถเลยนะสังเกตตัวกระจังหน้ารถนะครับกับตัวชุดไฟหน้าของ2คันนี้นะจะมีในลักษณะที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับในส่วนของ MAN TGA เนี่ยไฟเขาจะดวงเล็กกว่านะแล้วก็ความเป็นเหลี่ยมอะไรเขาจะมีมากกว่านะส่วน MAN TGX นะครับก็รูปร่างของเขาจะเว้ากว่านะก็คือ ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยที่ใหม่ขึ้นของรถรุ่นนี้นะครับต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านขวาของตัวรถกัน ด้านขวาของตัวรถทั้งสองคันนี้นะครับให้เราสังเกตตรงถังน้ำมันนะถังน้ำมันของ MAN TGA เขาเนี่ยจะเดินแนวยาวตลอดแชสซีเลยนะครับจะเป็นเต็มถังเต็มๆอย่างนี้เนาะส่วนของตัว MAN TGX เนี่ย จะมีถังน้ำมันนะครับแล้วก็ติดกับตัวชุดบันไดตรงนี้นะจะแบ่งมาเป็น2ชุดอย่างนี้นะครับจะไม่เหมือน MAN TGA นะก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับสำหรับรถหัวลากแมนทั้ง2คันนี้ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านซ้ายของรถกัน ด้านซ้ายของรถทั้ง2คันนี้นะครับให้เราสังเกตตรง ช่วงกลางของรถนะ MAN TGA เนี่ยเขาจะมีชุดยางอะไหล่เอาไว้ให้1เส้นนะครับ ในส่วนของ MAN TGX เนี่ยจะไม่มียางอะไหล่และตรงนี้จะถูกแทนด้วยถังน้ำมันนะครับแล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับของรถ2คันนี้ของ MAN TGX เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ปั๊มตาแมนเอาไว้เลยนะส่วนของ MAN TGA เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับไม่ได้ มีการทำสีเอาไว้นะ ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งของรถ2รุ่นนี้นะครับผมต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านท้ายของรถกัน ด้านท้ายของรถคันนี้นะ ก็ความแตกต่างก็คือให้สังเกตตัวบังโคลนหลังนะครับบังโคลนหลังของ MAN TGA เนี่ยอันเนี้ยเขาจะ เป็นลอนนะครับทำเป็นเส้นๆเอาไว้นะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับสังเกตตัวบังโคลนนะส่วนของ MAN TGX อันนี้เขาจะเรียบๆนะครับในส่วนของตัวบังโคลนหลังเนี่ยจะเรียบๆแล้วก็จะมีเส้นขีดตรงกลางอยู่1เส้นทั้ง2อันนี้นะก็เป็นข้อแตกต่างของรถทั้ง2รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าลักษณะของแมนเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกันมากเลยนะถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวหัวเก๋งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกชุดกรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนกันเลยนะของแมน TGA กับ TGX นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างของรถ2คันนี้กัน กระจกมองข้างของรถ2คันนี้นะครับผมจะเอาของแมน TGA ให้ดูก่อนกระจกมองข้างเขาจะให้มา1ชุดในลักษณะนี้ครับ จะเป็นกระจกมองข้างแบบอันเล็กเนาะก็คือจะเอาไว้ให้ติด ด้านข้างของรถนะครับซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่ได้ติดนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อน นะครับก็จะเป็นชุดกระจกมองข้างของ MAN TGA เป็นลักษณะนี้ ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างของ MAN TGX กัน MAN TGX กระจกมองข้างจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นลักษณะที่ใหญ่กว่านะ และตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะมีมา 2 ชุด กระจกอันเล็กนะครับ จะเอาไว้ติดด้านบนของกระจกด้านฝั่งของคนขับนะครับ จะมีมา 2 ชุดแบบนี้ในส่วนของ MAN TGX ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของรถ Herpa นะครับที่รุ่นใหม่ขึ้นนะเขาก็จะให้พวกอะไหล่หรือว่าตัวกระจกอะไรมาติด เพิ่มมากกว่ารถรุ่นเก่านะครับ รวมถึงความสวยงามของตัวรถนะ ซึ่ง MAN TGX เนี่ยจะมีความสวยงามมากกว่า MAN TGA อย่างชัดเจนนะ แต่ก็จะมีส่วนที่ละม้ายคล้ายคลึงกันบ้างนะครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือให้เราสังเกตนะครับ เวลาตอนเราไป ซื้อรถ Herpa นะครับ ก็จะ มีข้อสังเกตเยอะนะครับสำหรับรถแต่ละรุ่นนะ เหมือนที่ผมเคยทำข้อเปรียบเทียบของรถ Mercedes-Benz ไป แต่โดยรวมของแมนแล้วเนี่ยจะดูง่ายกว่าเบนซ์นะครับ เพราะว่าเบนซ์ที่ผมทำของตระกูล Astro มาเนี่ยคือเขาจะ ละเอียดเหมือนกันมากเลยครับ จะแตกต่างกันนิดเดียวจริงๆนะ แต่ของแมนเนี่ยเราก็จะดูกันได้ง่ายกว่านะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูครับในการเลือกซื้อรถ Herpa นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม สวัสดีครับ